รางวัลเนี่ยนะครับจะไม่ถูกหักค่าธรรมเนียมนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งก็รับไปเลยครับหกล้านบาทนะครับถูกรางวัล เลขท้ายสองตัวก็รับไป สองพัน เลขท้ายสามตัวรับไป สี่พัน นะครับเรียกได้ว่าถูกรางวัลอะไรก็รับไปเต็มๆโดยที่ไม่หักค่าธรรมเนียมเลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วค่อยไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์และค่อยไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์นะครับหลังจากเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์แล้วนะนะครับในไลน์ก็จะเด้งเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกลอตเตอรี่ได้เลยครับว่าเราชอบเลขไหนนะครับเรากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับทั้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็เลขที่บัญชีของเรานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราถูกรางวัลเนี่ยครับเขาจะได้โอนเงินมาให้กับเลขที่บัญชีที่เราแจ้งไว้เลยนะครับผมอ่ะให้เวลาแคปสิบวินาทีนะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ เพชรก้า ขอสองตัวล่างนะลูกนะขอเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรก้านะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะลูกนะ วันนี้วันเกิดหนูนะหนูนะลูกนะ วันนี้วันเกิดหนูนะลูกนะ
มา
อ่า
กงเปิด
อ่า
แป๊บหนึ่งแล้วก็ล็อกแน่นแล้วเนาะ
อืม วันนี้วันเกิดหนูนะลูกนะ เราครบรอบสิบแปดปีที่เราอยู่ด้วยกันมานะเพชรก้านะ เป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดเพชรก้านะแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะเพชรก้านะขอสองตัวตรงๆเลยนะเพชรก้านะสองตัวล่างนะลูกนะเลขท้ายสองตัวล่างนะลูกนะ
ออกมาเลยค่ะตรงๆเลยนะคะวันนี้ไม่ถูกไม่ได้นะคะออกมาตรงๆเลยค่ะลูกแรกออกมาแล้วค่ะ อ่า
ลูกแรกมาแล้วครับ สวัสดีทั้งพันกว่าท่านนะครับผม อ่าลูกแรกมาแล้วนะครับผม ลูกแรกมาแล้วนะครับ
กดไลค์กดแชร์เลยค่ะลูกแรกนะคะ
ลูกแรกมาแล้วครับผม
เลขห้าค่ะ
ลูกลูกแรกนะครับเลขห้านะครับ อ่า พี่หมายจากโคราชนะครับ เอาให้เพจแตกเลยเพชรกล้าลูกตรงๆเลยนะลูกอ่า ขออีกหนึ่งลูกนะลูกนะ
มันเห็นว่ามันไหลลงมาจาก
ขอสองตัวล่างตรงๆเลยนะลูกนะ
เออ จะได้เห็น
สองตัวล่างตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้านะ ฉลองวันเกิดเพชรกล้านะลูกนะ ฉลองวันเกิดหนูนะเพชรกล้า
กุมารโรกุมารังเพชรใกล้สีจิตังมหาลาพังอมสวาหา
ตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้า ให้คนมีเงินใช้นะลูกนะ ต้อนรับ ส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะลูกนะ
ลูกที่สองออกมาเลยค่ะตรงๆนะคะเพชรก้าให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจพี่กิ๊ดนะนั่นแหละค่ะ อ่าเอาสีดำมาปิด มาแล้ว อ่าคราวนี้น้องให้เราลุ้นนะคะ
สวัสดีทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านนะครับ เอาล่ะ นะครับก่อนที่ไปหมุนลูกที่สองนะครับมาที่ตรงนี้เลยครับเลขนี้ครับ อ่าเลขนี้ครับอ่า
อย่าลืมตามเลขอายุน้องด้วยนะคะอย่าลืมตามเลขสิบแปดด้วยนะคะสิบแปดปีนะคะเพราะว่างวดที่สิบห้ามีเลขสิบแปดค่ะ งวดที่สิบห้าที่น้องให้มีเลขสิบแปดค่ะทุกคนค่ะ
อ่า
อย่าลืมตามด้วยนะคะ
สวัสดีทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับผม
ห้าหนึ่งค่ะ
อ่านะครับแคปไว้นะครับแคปไว้นะ
เนี่ยเห็นไหมหนึ่งเนี่ยมันหนึ่งไทยนะคะหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งไทยอาจจะเป็นห้าหกห้าเก้าสองหกสองเก้าก็ได้นะคะ ห้าหกห้าเก้าหรือสองหกสองเก้าก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสองเจ็ดสองหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เนาะห้าเจ็ดก็ได้เนาะนะคะห้าเจ็ดหรือห้าหกห้าเก้าก็ได้นะคะแล้วดูว่าว่าเราหมุนได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ตามสามสิบธันวาหกสองนะคะออกล่างแปดหนึ่งค่ะสิบแปดปีพี่เด
ครับผม
ตามเทียนน้องเลยเนาะ
อืม
สิบแปดปีตามเทียนวันเกิดน้องเลยนะคะใครดูวันเกิดก็จะรู้ว่าสิบแปดปีแห่งความหลังที่เลี้ยงน้องเพชรกล้ามานะแล้วก็สี่หนึ่งก็คือออกบนนะคะ
ใช่แล้วครับ
ข้างล่างออกแปดหนึ่งนะคะแล้วปิงปองเป็นแปดเจ็ดค่ะลูกที่สองมันไม่น่าออกหรอกแปดสี่เนาะให้ดูลูกแรกนะคะแปดเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ แปดเจ็ดหรือแปดหนึ่งวันนั้นก็ใบตรงนะคะหมุนได้แปดเจ็ดทอฝันก็คือเขียนแปดหนึ่งเนาะ
ครับ
นะคะเลยออกบนแปดหนึ่งอ่ะออกออกล่างแปดหนึ่งนะคะ
ล่าง ครับ
อันนี้คืองวดที่สิบห้า นะคะงวดที่สิบห้าค่ะ ก็จะมีแปดหนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งค่ะแปดสี่ไม่น่า
ห้าสามตัวนะครับนะครับหรือถูกเลขท้ายสองตัวนะครับก็ ก็อยู่ในนี้แหละครับก็เดี๋ยวรอทอฝันนะครับตีความนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นแนว
แปดหนึ่งหนึ่งแปดด้วยนะคะกลับกันเองนะคะ อ่าตามนี้นะคะเราเลขที่เหลือๆนะคะเมื่อกี้ให้ดูงวดที่ห้าสิบเอ็ดกับงวดที่สิบห้าแล้วมันก็ยืนอยู่ในนี้แหละค่ะ
อยู่ในนี้แหละครับอ่า
อยู่ในนี้ทอฝันเขียนสรุปให้แล้วไม่ต้องให้ไปดูงวดไหนแล้วนะคะอยู่ในนี้นะ
ครับ
น่ะถ้าเกิดถูกผิดยังไงขออภัยด้วยสองหนึ่งนะจอกยากสองสามออกยากสี่หนึ่งเป็นไปได้นะคะสี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่งมันมาจากงวดที่สิบห้า แปดหนึ่งก็มาจากงวดที่สิบห้านะคะงวดที่สิบห้าเนี่ยออกแปดหนึ่งล่างแล้วก็สี่หนึ่งบนนะคะก็เลยเขียนทั้งสองตัวเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าจัดระดับ top four ให้อยู่ข้างบนแล้วเพราะเราจะไม่มีโค้งสุดท้ายเราจะตามนี้นะคะอ่ะปิงปองค่ะห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเลขหนึ่งเป็นหนึ่งไทยเป็นวนๆกลมๆเหมือนเลขหกก็เขียนอยู่ตรงนี้แล้วแต่ทอฝันไม่ได้ให้ไลน์ให้แล้วแต่คนชอบเพราะเดี๋ยวเราวงเยอะจะหาว่าให้เลขเยอะ
ครับผม ครับผม
แล้วแต่ดวงถ้าเกิดใครงบน้อยเล่นสี่ตัวบนหรือเล่นสองตัว สองตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่าเป็นหน้าอยู่ที่หน้าน้อง
อ่าครับผม